สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบิร์ดทุกท่านนะครับเด้อ มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้มากันพ้อกันยามมื้อเช้านะครับเนาะคือเก่า สวัสดีเบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสก็แล้วแต่อยู่ไสก็ตามสร้างเนาะครับเนาะ ในเพื่อนเพื่อนร่วมโลกนี่แหละครับ นี่พ่อใหญ่สายมาแต่เช้ากับ ทักทายถามข่าวคือเก่าครับเออดื่มกาแฟครับดื่มกาแฟคือเก่า กาแฟกาแฟเพื่อสุขภาพว่าซั่นเนาะมันมีคาเฟอีนเด้มันก็กระตุ้น สมองกระตุ้นประสาทเนาะครับพี่น้องเนาะเออ มันก็กินให้มันมีแฮงครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็จังซี่แหละครับ ธุระ ก็ก็แก๊กๆน้ำหัวน้ำสวนนี่ละก็ตื่นมากับมื้อนี้ก็ ชุ่มฉ่ำเด้อพี่น้องเด้อบ้านพ่อใหญ่สายฝนตกครับพี่น้องฝนตกตกสมควรอยู่ครับตกตกดีตกงามครับพี่น้องบ่บ่มีฟ้ามีลมครับบ่มีเปรี้ยงเปี้ยงปังปังบ่มีพี่น้องตกสบายช่วงแต่ตีสองครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่ตกเนาะก็ตกอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับ โหงดอกครับบ่ถึงกับอันโหงดอกครับเพียงแต่ว่าดินชุ่มฉ่ำครับพี่น้องถือว่า ก็เป็นว่าดีหลายครับดีหลายพี่น้องต้นไม้ต้นไหลก็จะได้เย็นครับเนาะยางก็งามก็เขียวต่อไปซะแล้วครับมันได้กินน้ำได้ดื่มน้ำนะครับเนาะ <coughs> แล้วครับมื้อนี้พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอกมา ขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเพื่อนๆเอ่อทั้งเบิดที่ให้กำลังแรงใจนะครับเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเออเป็น เอ่อ เอฟ ซี ใหม่เอ่อให้กำลังใจพ่อใหญ่สายครับผม ก็ ที่ รับชมเขามารับชมเขามา เบิ่งช่อง YouTube พ่อใหญ่สายครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ บ่มีอันจะตอบแทนแล้วครับพี่น้องเอ้ยก็มีขอบมกขอบใจแล้วครับเนาะขอบมกขอบใจขอบคุณหลายๆ <coughs> ภาษาลาวเพิ่นว่าขอบคุณนี่ว่าขอบใจเด้ครับคำลาวเพิ่นว่า ลาวว่าขอบใจไทยว่าขอบคุณว่าซั่นฝรั่ง อันนั้นว่า thank you ว่าเวียดนามว่า cảm ơn เขมรว่าเขมรว่าออกุลเจริญว่าซั่นจีนว่าเสียเสียว่าซั่น กะเหรี่ยงว่าจเรจเรอิสลามว่าติมอกะเซว่าซั่นเพิ่นว่าติมอกะเซแม่นหยังว่าซั่นติมอกะเซก็ขอบคุณภาษาอิสลามเพิ่นว่าเด้พี่น้องอิสลามเพิ่นว่า บะเยาะบะเยาะว่าซั่นเพิ่นว่าบะเยาะนี่คือหยังถามเขาเจ้าตอนไปอยู่รถไฟสายใต้เนาะพี่น้องเนาะ ไปถามเขาเจ้าได้ศึกษาเขาดิบะเยาะบะเยาะนี่คือขอบคุณมากๆว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อมากๆครับที่ให้กำลังแรงใจพ่อใหญ่สาย เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่สายครับ บัดนี้บางคนพี่น้องบางคนก็ถามพ่อใหญ่สายว่าเอ้ากดพ่อใหญ่สายก็ แชร์ลงเฟซนำเนาะครับเนาะเออยูทูบแล้วก็แชร์ไปหาเฟซ เฟซบุ๊กนำ แชร์แล้วคันพี่น้องเห็นเบิ่งในเฟซเฟซแล้ว คันที่กด ติดตามให้พ่อใหญ่สายอยู่เฟซเห็นมันบ่ได้พี่น้องเด้อมันบ่ได้ระบบมันบ่ได้เฟซ เป็นว่าเบิ่งได้แต่ว่ากดติดตามบ่ได้พี่น้อง เทื่อต่อไปก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ติดตามให้กำลังใจพ่อใหญ่สายก็บ่ได้เพราะว่า มันอยู่ในเฟซครับ ออกจากเฟซแล้วพี่น้องก็ เข้าไปเปิดกดช่อง YouTube ครับช่อง YouTube มันอันมี คือลูกศรครับลูกสามเหลี่ยม เข้าไปแล้วกับ พิมพ์ครับมันมีแป้นพิมพ์พิมพ์ว่าพ่อใหญ่สายครับพ่อใหญ่สายครับพี่น้อง เออกด ช่อง YouTube แล้วพิมพ์ว่าพ่อใหญ่สายครับวันนี้เบิ่งได้ YouTube อีกครับพี่น้องก็ คอยกดติดตามให้พ่อใหญ่สายได้แล้วครับเด้อมันจะ มันก็จะ TikTok ขึ้นมาแล้วครับมันจะบอกว่าติดตามแล้วครับพี่น้องกดอีกทีนึงก็บักกระดิ่งมันก็เป็นบักกระดิ่งดำๆพี่น้องกดบักกระดิ่งอีกพี่น้องมันก็ เครือต่อไปคลิปต่างๆก็จะเข้าไปหาพี่น้องเองพี่น้องก็จะได้มันจะเตือนพี่น้องเองเปิดมาอาจจะบ่ได้ บ่ได้พิมพ์อีกอะไรครับเพราะว่ามันจะมียอชื่อ ชื่อชื่อพ่อใหญ่สายมันจะมีขึ้นอยู่ ช่องแถวเลยครับพี่น้อง กด YouTube ปุ๊บมันจะอยู่ช่องแถวพี่น้อง ก็เห็นพ่อใหญ่สายครับ พ่อใหญ่สายก็มีแนวดีๆสาระครับนำมาเสนอทุกสิ่งอย่างแหละครับเนาะเพื่อไปเป็นประโยชน์เออเพื่อเป็น สังคมเขาเพื่อสังคมครับเพื่อส่วนรวมครับเรื่องส่วนตัวส่วนส่วนรวมอัน ต่างๆก็มีเบิดสุอย่างของพ่อใหญ่สายครับเด้อโปรดกรุณาให้ ความ แรงใจให้แรงใจพ่อใหญ่สายนะครับเด้อพ่อใหญ่สายก็ยังดอก ต่อไปก็ที่มีแนวดีๆฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ เริ่มมือนี้ก็ได้ อย่าลืมคันเบิ่งพ่อใหญ่สายแล้วก็ กดติดตามให้ได้นะครับเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มีหยังดอกขอบคุณพี่น้องเรื่องกาแฟครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ